สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ค่ะพามาชมแปลงฝรั่ง ที่เพิ่ง เริ่ม ปลูกนะคะ ได้ประมาณ สิบ เดือนค่ะ อายุของแปลงนี้ค่ะ สิบ เดือนใกล้จะครบ หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็เริ่มไว้ลูก เริ่มจะเก็บผลผลิตล็อตแรกแล้วค่ะ เขาก็มีความ ดกมากๆค่ะ ลูกเขาดกมากๆ ซึ่งจะบอกว่าแปลงฝรั่งแปลงนี้ค่ะ จะมีกิมจูเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มีไส้แดงค่ะ ต้นนี้เป็นไส้แดงนะคะ เฟิ่นหงมี่ค่ะ อันนี้เป็นผลผลิตรุ่นแรกของต้นนี้เลยนะคะ จะบอกว่าลูกใหญ่มาก ที่เห็นเนี่ยค่ะ หนึ่งลูกเนี่ย หกขีดเลยค่ะ คือ อ่า เขาตอนนี้ค่ะ เนื้อเขา ออกที่จะ หวานกรอบนะคะ เนื้อจะแน่นหวานกรอบ ยังไม่ได้สุกมากถึงขนาดที่แบบว่าเนื้อนิ่มนะคะ รสชาติอะค่ะ ลองทดลองชิมแล้วก็คือจะมีรสชาติที่ อ่า หวานอมเปรี้ยวนะคะ ส่วนต้นนี้จะเป็นหงจ้วนซือค่ะ ที่ห่อโฟมอะค่ะ ก็คืออันนี้กลัว คือกำลังจะแพ็คไว้ส่งให้ลูกค้านะคะ คือกันผิวเขา อ่า ด้วยความที่ไว้ลูกเยอะค่ะ แล้วเขาชนกันเนาะ เดี๋ยวผิวเขาจะช้ำค่ะ ก็เลย ห่อโฟมไว้ จะบอกว่า ทั้งสองพันธุ์ไส้แดงนี้รสชาติดีใช้ได้เลยค่ะ ลูกดกไม่สลัดลูก แล้วก็ดูแลง่ายมากๆ